สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้ตื่นแต่เช้า ตอนนี้ก็เจ็ดโมงไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้นะครับ ปกติขับรถวันนี้ขับรถเพิ่งเลิก ตอน ตีสองจะนอนได้ก็ตีสามตีสี่ตื่นหกโมง วันนี้มีภารกิจต้องไปช่วยเพื่อนนะครับทำงาน เป็นเพื่อนคนแรกของผม ที่อยู่ในอเมริกา แล้วก็เป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอด นะครับ ก็มาอยู่ที่เท็กซัสใหม่ๆ ก็ได้เพื่อนคนนี้นะครับที่ช่วย ก็ ช่วยทุกอย่าง ที่อยู่มันก็ให้อยู่ กินกาแฟ บ้านกาแฟมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ก็อยู่กับมัน นะครับ วันนี้ มีโอกาสก็เลยต้องไปช่วยเพื่อนสัก น่าจะทั้งอาทิตย์นะครับ มีงานด่วนเข้ามานะครับ เป็นงานใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเพื่อนผมคนเนี้ย มันทำอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มาถึงที่ หน้าโรงงานของเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกัน ตอนนี้ก็ มาถึงหน้าโรงงานของเพื่อนพอดีนะครับ แต่เราจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปดูข้างใน ว่าเป็นยังไงนี่ นี่เลยนะครับ เรือเพื่อนผมเอง แต่มาอยู่ด้วยกันยังไม่ได้ออกสักทีมันเน่าแล้วโอ้ ว่างๆต้อง เอาเรือไปออกทริปกันแต่ต้องชวน ตกปลานะ จะพาเขาไปดูข้างในกัน อ่า รอแล้วพระเอกรอแล้วนั่งรออยู่เลย รถใครนะเอ็กซ์ไกเอ็กซ์ไก นี่ครับเพื่อนผม
สมัยเรียน
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ เพื่อนกำลังคุยธุระอยู่ นี่ที่ทำก็คือโรงกลึง วันนี้ต้องมาช่วยเพื่อนนะครับทำไอ้นี่ ดูนี่นะครับ เครื่องจักร แล้วมันทำคนเดียว สุดยอดมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน ต่อ นะครับ นี่มันทำคนเดียว เดี๋ยววันนี้จะพาดูว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งของคนไทยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคน เดี๋ยวมาทำงานกันวันนี้ ครับ ช่วงนี้ก็ ใส่ยูนิฟอร์มแล้วนะครับ เรียบร้อย คืนนี้จะทำงานแต่จะถามเพื่อนกันว่าทำอะไรบ้าง อ่ะ นี่ทำอะไรบ้างเพื่อนวันนี้ มีอะไรบ้าง
นี่แหละ พวกนี้แหละ
อันนี้
อ่าฮะ
นี่ นี่
ใช่ พวกนี้
ทำใหม่หรือว่าซ่อม
ทำใหม่เลย repair ทำใหม่
อ่าฮะ นี่นะครับ มีแบบอย่างนี้นะครับ ต้องอ่านแบบด้วย นี่ตามนี้เลย นี่ นี่นี่บอกราคาเลยไหมเพื่อนนี่เท่าไหร่แค่เนี้ย
รวมกันน่ะเหรอ
อือ
ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสี่พัน
สี่พันแค่เนี้ยนะสี่พัน สี่พันก็ประมาณแสนสองเป็นเงินไทย วันนี้นะครับแต่มีงานใหญ่เพื่อนอยู่เดินไปนู่นนะ มีงานใหญ่นะครับยังรอว่าให้ลูกค้า confirm ก่อนว่า จะ yes หรือ no นี่เป็นงานใหญ่นะครับ นี่คืออะไร
อันนี้ก็ตกตัวประมาณห้าพันห้า
ตัวหนึ่งนะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวห้าพันห้าห้าพันห้า
หกพันหกพันห้า
หกพันห้า หกพันหกพันห้าห้าพันห้า อ่าหมื่นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยก็ประมาณร่วมๆเกือบเกือบสี่แสนประมาณนั้น
เรทเงินเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสี่แสนสี่แสนกว่ากับห้าแสนนะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
อืม นี่นะครับ
มันก็ต้องทำแบบ ขึ้น
ขึ้นแบบ
ไวริ่งเอ่อหม้อต้ม
อ่าฮะ ตรงนั้น
เทใหม่หลอมใหม่
อือฮึ แล้วทั้งโรงงานแม่งทำคนเดียว
อ่ะลูกน้องยังไม่มา
โคตรเก่ง โคตรเก่ง นี่นะครับเพื่อนผม วันนี้ต้องทำไอ้นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะ ครั้งแรกเลยที่มาช่วยมัน เรามาดูกันว่าวันนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
มา มาม่วนนำกันมาม่วนนำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ มา
อ่า
มาม่วนนำกันมาม่วนนำกัน จะเหนือจะใต้จะซ้ายจะขวาก็คนกันเองยกย้ายสะโพกให้เข้ากับเพลงมาร่วมบรรเลงเพลงไปด้วยกัน ไม่แบ่งภาษาโชตารีราแซ่บแซ่บ
ตอนนี้เริ่มนะครับ เริ่มจะสับชิ้นแรก
มาเด้อพี่น้องเด้อ มา มามวนนำกันมามวนนำกัน
มันเป็นเครื่องจักรของอะไรปะ ฮะ
เครื่องเครื่องตัดแนวนอนอ่ะก็ได้เป็นไทย
อะไรนะ อ๋อไอ้ไอ้นี่นะไอ้ที่อยู่ทำอยู่นี่นะ ไอ้พวกเนี้ยเราไปใส่กับ
อันนี้ไปใส่ ไปใส่เครื่อง เป็น part เครื่องมอเตอร์ใหญ่
อ๋อ เป็นของรถหรือของอะไรของของไอ้เครื่องจักรโรงงานอะไรประมาณนี้ป่ะ อืมเป็นเครื่องจักรโรงงานอะไรเสียซ่อมที่ นี่นะครับให้ดูนะครับกี่ชิ้นนี่นี่ นี่นี่นี่ สี่พันเหรียญนะครับแล้วก็ตัวนั้นอีกตัวนึง แค่นี้แหละครับ ตัวนั้นก็ประมาณแสนสอง อาจจะเสียงดังนิดนึงอยู่กับเครื่องจักร ช่วงนี้เป็นขั้นตอนของการทำแบบอยู่นะครับ ทำแบบนะครับตามแบบที่ ลูกค้าให้มาตรงนี้ ไอ้คือคือทั้งหมดใช่ไหมของแบบใช่ไหม ที่ต้องหลอมใช่ไหม
ไม่อันนี้ไม่ไม่เขียนไว้คร่าวๆเฉยๆไม่ได้ว่าไม่ได้เขียนแบบจริงๆ
อ่า อ่าฮะแต่แต่ว่าอ่าเป็นเป็นลาย
เขียนไว้คร่าวๆเฉยๆว่า อ่าเพราะว่าเขาไม่ได้ทิ้งไอ้ไอ้นี่ไปให้เขาเอากลับแล้วก็เช็ค
ประมาณ
ไอ ดี กับ โอ ดี แล้วก็สเปคยาวเท่าไหร่รูไซส์อะไรเบอร์อะไร
อ่าฮะ
คร่าวๆเฉย
เป็นสเปค ไอ้ที่เขียนไว้นี่คือสเปคเฉยๆก็จะประมาณนี้นะครับ
ถ้าแบบพวกแบบ
นะ เขาไม่ได้เขียนแบบไว้แค่แค่เขียนสเปคไว้
พวกแบบ
อ่านี่นี่นี่คือแบบของมันนะครับ เขาให้มา
อ่าพวกแบบจริงๆถ้าลูกค้ามันสั่งมาแบบ เขาจะทำเขียนแบบมาแล้วเราทำตามเนี้ยตามตามแบบอ่า
ตามนี้ใช่ไหมเราต้องทำตามนี้ ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ต้องอะไรหรอก แค่กูดูกูก็อันนี้ละ แค่กูดูกูก็ไม่เอาละพูดได้อยู่แค่ yes no okay โอ้โห นี่ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ มีแบบมีทรง ให้ดูครับ เอฟซีน่าดู แม่งดูหมดแล้วก็มาปล้น เดี๋ยวมาปล้นเดี๋ยววันวันหน้าไอจะมาปล้นเอาเครื่องจักรอยู่เว้ย ไอจะมายกเอา
มึงยกไหวมึงยกไปเลย
<laughs> คือจะแบกแม่งเครื่องนี้แหละ ที่ที่อยู่ทำเมื่อกี้คือทำเกลียวใช่ไหมทำสกรูใช่ป่ะข้างในอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกลียวคือทำให้มันหยาบเพื่อจะให้เนื้อ
อ๋อทำทำ
เนื้อตะกั่วเนี่ย
อ่าฮะ
มันเกาะแล้วมันติดแต่ถ้ามันเรียบเนี่ยมันจะไม่ติด
อืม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 
ไม่ติด
อ๋อแต่ก็เหมือนคล้ายๆกับสกรูแหละ
ใช่
อืม
สองอย่างอันนี้แบบเทเข้ากับเดี๋ยวแบบอย่างหนึ่งใช้เครื่องสปิน
อืมอืมอืมแต่ตรงนี้ต้องหลอมเอาไปหลอม
ใช่
อืม
หลอมใส่ ไอเนื้อตะกั่วเนี่ยเนื้อตะกั่วเนื้อตะกั่วอยู่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ นี่ตะกั่วที่อยู่ในนั้นใช่ไหมอ๋ออยู่ต้องเผาตัวนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ต้อง
อ๋อต้องหลอมตัวนี้ก่อน ตะกั่วนะครับที่ต้องหลอมนะครับ ก็ตัวนี้
เนี่ยหลอมมันจะเป็นอย่างนี้
เท
นี่เนื้อตะกั่วเนี่ย
อือฮะ
กันเหล็ก
เอาตัวนี้เป็นเป็นเครื่องหลอมด้วย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไหมคล้ายๆกับแบบใช่ไหมแต่ว่าเราเราต้องทำออกมาใน ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ ก่อนหน้านี้นี่อยู่เคยทำไอ้นี่ปะลงกลึงนี่อยู่เคยทำไหม ไม่ทำไม่เคยทำใช่ปะอยู่มาเรียนกับพี่เขยอยู่ใช่ปะ กี่ปีปะอยู่กับพี่เขยอยู่กี่ปี
เป็นสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีก่อนก่อนนี้ก่อนที่พี่เขยอยู่จะเสียนะ โอ้โหสิบกว่าปีนี่ก็นาน
เจ็ดนาฬิกายี่สิบ
แต่ก่อนงานเยอะกว่านี้ป่ะเยอะมากตอนนี้ก็จะสโลว์หน่อยแต่อยู่ก็สบายแล้วบางทีก็ได้งานใหญ่งานนึงก็อยู่ได้สองสามเดือน
เจ็ดปี ทำร้ายลูกเลี้ยงสามขวบสาหัส บอกได้
ผ่านไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าช่วยหน่อยละกันสื่อช่วยเปิดเผยความจริงให้กระจ่างหน่อย
เสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับ
อย่าไปอยู่ในเกมการเมืองเกมโซเชียล
แล้วก็ ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มทำอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาหลอมนะครับที่เตาหลอมตรงนั้นนะครับก็วันนี้นี่ได้มีแขกรับเชิญด้วยนะบู้นะครับนะบู้สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันแต่สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูกันต่อนะครับว่าพรุ่งนี้ทำอะไรกันบ้างตอนนี้ก็เรากำลังเสวนาปัญหาบ้านเมืองกันอยู่ <laughs> นะครับ ตอนนี้กำลังจะ งานเสร็จโอ้ผมเหนื่อยมากเลยทำงานเหนื่อยมากวันนี้ <laughs> ทำงานเสร็จ <laughs> ทำงานแบบโคตรเหนื่อยเลยเดี๋ยวเพื่อนจะพาออกไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับไปกับ อานาบูนะครับแมทเพื่อนนะครับ ก็กำลังคุยกันอยู่ว่า เอ่อ คนที่มาทำงานที่อเมริกาทุกคนคิดว่า สบายมีเงินจริงๆไม่ใช่ใช่ไหมนะบู
โอ้
ลำบากมาก นะครับ จริงๆคนที่อยู่ต่างประเทศไม่ได้สบายนะครับ แม่งทำงานเหนื่อยกว่าบ้านเราอีก อย่างตอนตอนนี้นะพวกทำอะไรครับ
ตอนนี้ตอนนี้ว่างงาน
ตอนนี้ว่างงานนะฮะเห็นไหม ไม่ได้ง่ายนะครับงานก็ไม่ได้หาง่าย บางที ก็ดีอย่างหนึ่งคือที่เนี้ย เรื่องอายุไม่ค่อยมีเป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ก็เป็นปัญหาบ้างบางงานใช่ไหมนะพวก
ใช่ฮะ
<coughs> บางบางงานก็ไม่ได้เป็นนะครับ บาง อืม ก็อย่างเงี้ยนะครับชีวิตคนไทยในต่างแดน ไม่ได้ง่ายนะครับ ใครจะคิดว่าคนที่อยู่บ้าน ที่อยู่ไทยคิดว่าโอ้พวกนี้เขามาทำงาน อยู่ที่นู่นสบายสบายหาเลย แม่งเหนื่อยตายหาเหนื่อยกว่าอยู่ไทยอีกลำบากกว่าอยู่ไทยอีก ที่อยู่ที่กิน แพง ถ้าไม่มีงานทำยังไง ญาติก็ไม่มี <coughs> ที่เนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือ มาอยู่ต่างแดนนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อน เพื่อนสำคัญมาก สำหรับผมนะนะผู้ผมว่าเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนสำคัญมาก
อ่าต้องมีเพื่อน
สำหรับผมอะผม <coughs> ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือผมอะผมเจอไอ้นี่ก่อนเลยเนี่ยไอ้แมทเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนคนแรกของผมในอเมริกาเลยนะเป็นเพื่อนคนแรกของผมที่รู้จักแล้วก็ที่ผมได้มาที่เนี้ยเพราะมันเลย เพราะแมทเลย
โอ้น้ำตาไหล
อืม
ไม่ได้ซึ้งนะยาหม่อง
<laughs> <coughs> แล้วคนที่สองก็คือไอเอกเออไอโด่งไอโด่งไอไอโด่งไอโด่งรู้จักเออว่าไอโด่งกับ
อ่าโดน
นี่จะอยู่นี่ แล้วคนคนที่สามก็คือไอเอกแต่ว่าผมอะเห็นหน้าคนแรกเลยก็คือไอเอก
อ่า
เพราะว่าไอแมทอะช่วงที่ผมมาเนี่ยไอแมทมันกลับไทยแล้วไอแมทอะให้เอกไปรับผมที่เอ่อเกฮาว
ตกตกลงนี่มันคนคนในการหรือคนคนไทยเนี่ย
ใช่
แมนเนี่ย
แมทไม่รู้
กลับบ่อยจังไม่มีอะไรที่เมืองไทยป่ะเนี่ย
เออ แม่ง กลับไทยเป็นว่าเล่น เออ
หาพ่อหาพ่อ
แล้วก็นั่นน่ะแล้วแล้วผมคนที่ผมเจอนะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนเลย ผมผมได้เพื่อนแบบดีมาก มีสองคนนี้ที่แบบ แบบ ทุกอย่างเลยดีกว่า ครั้งแรกเลยนะมานะภาษาก็ไม่ได้ ภาษาไม่ได้ก็พึ่งใครพึ่งไอ้เอก ไปนู่นไปนี่ไม่มีรถลาอะไรไม่มีพึ่งใครไอ้แมทไอ้โดม อืมไอเนี้ย บ้านมันก็ให้อยู่ฟรีผมจ่ายตังค์มันก็ไม่เอา เนี่ยแต่ก่อนอยู่ด้วยกันอะ ที่คิงวูดอะนะ ที่ที่ที่ไออพาร์ตเมนต์ที่อยู่คิงวูด เออ ก็อยู่ด้วยกัน เนี่ยเพื่อนอะที่เนี่ยสำคัญมาก ก็ช่วยๆกันครับคนไทย อย่างนี้แหละ คนไทยไม่ทิ้งกัน ตอนนี้ กินอาหารเวียดนาม
เอา
เออไม่
มามาสอนไหมครับ
ถามว่าเนี่ย ขั้นตอนเนี้ยคืออะไรทำไมต้องต้องนี่
อ๋อตั้งศูนย์เลขไม่ให้มันเลขศูนย์ไม่ให้มันเหวี่ยงอย่างนี้เวลามันหมุนไง
อือฮึ อ๋อแล้วก็องศามันจะได้ตัวนี้ต้องต้องวัดใช่ไหม
ใช่มันต้องเท่ากัน
ต้องวัดเออทั้งหมดเนี่ยอยู่หมุนมานี่ก็เท่ากัน
ใช่
คือจะไม่มีส่วนไหนที่มันติด
มันจะได้ไม่ ไม่เหวี่ยง
อ่า อันนี้คือตะกั่วที่กำลังหลอมอยู่นะครับ นี่คือเตาตะกั่ว กำลังละลายแล้ว เอาไปหลอม เดี๋ยววันนี้จะได้เทครับ รอให้เป็นไฟกัน ตอนนี้กำลังทำตัวนี้อยู่ จากที่ทำมาเป็นชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าขั้นตอนที่จะทำตัวนี้นะ นี่ เข้าขั้นตอนตัวนี้อยู่ ได้มาแล้วนะครับหนึ่งชิ้น
ทำด้านหนึ่งก่อนเดี๋ยวอีกด้าน กลับมาทำ
การด้านนั้นทำไอ้นี่จะเป็นจักรใช่ปะ
ใช่แล้วกลับมาทำทำด้านนี้ไง
อือฮึ
อันนี้ ด้านหน้าก่อน
แล้วก็ต้องมาปาดอีกใช่ไหม
ใช่
อ่าตอนนี้ทางการตัด อ่าเสร็จไปแล้วประมาณ ต้องทำอ่าทั้งหมดสี่ตัว ตัดอีกสามตัว ยังเหลือ ตอนนี้ได้ครบแล้วนะครับ ต่อไปต้องทำ
ไม่เป็นไรก็ทำตาม spec size แล้วก็มาตัดไอ้นี่ออกแค่นั้นเองเจาะรูก็จบแล้วไม่มีปัญหา
นี่นะครับหลังจากที่ติดตามเพื่อนมานะครับ ที่ติดตามนี่ไม่ได้มองว่าใครเก่งใครไม่เก่งนะครับ ก็ เรามาดูว่า <coughs> คนไทยของเราทำงานอะไรบ้างที่อเมริกานะครับเราไม่ได้มองว่าเออใครเก่งหรือไม่เก่งนะครับคนที่เป็นช่างก็บอกว่าเก่ง คนที่บอกมาช่างเอ้ยกูก็ทำได้อะไรประมาณนี้ แต่สำหรับผมผมคิดว่าเขาเก่งมากนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับ เป็นงานที่ละเอียด ละเอียดอ่อนมากนะครับ ยากและต้องแม่นยำนะครับ แต่ละชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับ แต่เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ มันไม่ได้เยอะนะครับ แค่แบบแค่ขัดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนการเจาะทุกอย่างนะครับ เสร็จแล้วเหลือเก็บงานอีกนิดนึงนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนมองว่า เออ ทุกคนมักจะมองว่าเออคนไทยมาทำงานที่อเมริกามาทำอะไร ร้านอาหารหรือร้านนวดหรือไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับ ยังมีอื่นๆอีกมากมายที่คนไทยเขาทำกันนะครับ เป็นหมอเป็นทนาย เป็นวิศวะมีเยอะแยะมากมายทหารตำรวจมีเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะตามดูนะครับว่า เออ มีใครทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะพาเที่ยวด้วยตามติดชีวิตคนไทยคนไทยทำอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ฝากเพื่อนด้วยนะนี่เพื่อนผม ใครสนใจงานงานอย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อมาเลยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่คนนี้ นะครับ อะไรรถยนต์อะไร ไม่ใช่อะไรรถยนต์อะไร เกลืออะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครมีต้องการจะกลึงทำอะไร <coughs> ก็บอกมาได้เลย ติดต่อมาได้เลย ติดต่อมาที่ที่ผมก็ได้นะครับ นี่เพื่อนผมเองนะครับ เดี๋ยวพามาที่โรงงานเลย นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับทุกคนนะครับนี่เพื่อนผม ตัวนี้นะครับ ที่กำลังหลอมอยู่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ คล้ายๆกับอะไรวะลูกสูบไม่ใช่ หลอมแล้วก็ต้องไปเจาะใหม่ นะครับตัวนี้หลอมแล้วก็จะไปเจาะให้มาเป็นตัวนี้อ่ะ นี่ ให้ดู นี่นะครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด <laughs> พนักงานดีเด่น
นี่กำลังแซนฮะกำลังแซนฮะ เรากำลังจะทำ part ส่งขึ้นดาวอังคารนะเร็วๆนี้
<laughs> หารายได้พิเศษ
ครับ ก็ขอบ ผ่านไปสามวันนะครับ
<laughs>
ติดตามเพื่อนมาสามวัน
อืม
ก็ขอบขอบใจเพื่อนมากที่ให้มาดูนะครับ งานที่นี่นะครับ ดูว่าคนไทยเราก็ของเราทำอะไรบ้างนะครับ นี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ เพื่อนก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทำในอเมริกา เป็นอาชีพที่ทำเงินพอสมควร ก็เดี๋ยว เราจะไปตามติดชีวิตคนอื่นด้วยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบ อยากให้เราไปทำ ติดตามอาชีพอะไรก็คอมเมนต์ลงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามดูว่าเราจะตามใครได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนแมทนะครับ ฝากอะไรถึง
โอเคยินดียินดี
คนทางบ้านหน่อย
ยินดีคนทั้งบ้านนะ
สวัสดีครับฝากฝากคนดู
คนดูว่าขอให้ดูแลตัวเองตอนนี้โรคภัยกำลังเยอะ
อืม
ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะดี อืมก็ต้องดูแลกันไป
อืม ขอบคุณสำหรับทุกท่าน
ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องช่างติดต่อผ่านเขาได้ครับทุกเรื่อง ดีไซน์บางทีบางอย่างมันอาจจะไม่มีขาย ตัดพวก radius พวก curve อะไรเงี้ยต้องคิดเอาเองปรึกษากันได้
ครับนะครับ พี่น้องคนไทยที่อยู่อเมริกาหรือว่าใครอะไรที่อยากได้ทำอะไร
อ่าทุกคนครับทุกคน
เกี่ยวกับ งานด้านโรงกลึงนะครับ ติดต่อเพื่อนผมได้เลย นะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากติดต่อผ่านทางบริษัทก็ มีเครื่องไม้เครื่องมือเล็ก ๆ อยู่ที่บ้านนะครับทำได้คุยกันนอกรอบก็ได้ นะครับ หรือว่าจะผ่านที่บริษัทก็ได้ นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ